สวัสดีเพื่อนๆชาวเพลย์เพื่อนๆ The Sims Social on Facebook และเพื่อนๆบน YouTube อีกครั้งนะครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้ว แน่นอนครับว่าจะต้องมีเทคนิคการเล่น The Sims Social มาฝากกันเช่นเคย จากที่ผมได้เข้าไปอ่านที่เพื่อนๆได้โพสต์เอาไว้ใน The Sims Social Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ quest ปัญหาต่างๆในการเล่นนะครับ การเล่นที่ยากขึ้น ผมเลยไปลองหาวิธีแก้นะครับ และได้นำเทคนิคมาบอกต่อกัน และปัญหาที่เหมือนจะสำคัญที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ ปัญหาซิมไม่ทำกิจวัตรประจำวันที่ตัวเองต้องการนะครับ มาดูกันนะครับว่าปัญหานี้เป็นยังไง สังเกตนะครับ ตอนนี้ตัวละครซิมของผมกำลังหิวข้าวมาก แต่ว่าไม่ยอมทานข้าวครับ แต่ดันไปแปรงฟันแทน เพิ่มความสะอาดเพื่ออะไร ไม่เข้าใจ สิ่งที่เราทำได้นะครับ มีอยู่2อย่างครับ อย่างแรกคาบน้ำยานะครับ เพื่อเอามากดเพิ่มค่าต่างๆ ซึ่งสรรพคุณของยาชนิดต่างๆ ผมได้อธิบายไปเมื่อตอนที่แล้ว สามารถกดดูได้ที่ด้านขวามือนะครับ มาดูวิธีการคราฟและใช้น้ำยานะครับ จากที่เราเห็นว่าตัวละครซิมของผมเนี่ยกำลังหิวมาก สิ่งที่ผมควรจะคราฟและนำมาใช้ก็คือ Insta Snack นะครับ ตอนนี้มีอยู่1อัน กดใช้ไปนะครับ ค่าความหิวที่เมื่อกี้มันสีแดง ตอนนี้กลับมาเต็มเหมือนปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าวิธีที่2นะครับ กดเข้าช็อป วิธีนี้ไม่ต้องเปลืองวัตถุดิบในการคราฟยานะครับ แล้วก็ทำให้ง่ายในการเล่นด้วย ตอนนี้สังเกตนะครับ ว่าค่าที่ยังไม่เต็มเนี่ย ก็มีค่าของโซเชียล แล้วก็ค่าฟันนะครับ หลังจากที่ให้ตัวละครซิมไปคุยกับต้นไม้ ไม่รู้คุยกันภาษาอะไรนะครับ คุยกันเข้าใจได้ยังไงก็ไม่รู้คนกับต้นไม้ อันนี้เป็นผลมาจากสรรพคุณคุณสมบัติที่ผมได้อัพไว้ให้ตัวซิมของผมนะครับ คุณสมบัติที่เรียนไปก็จะมีนินจาเลเวล3แล้วก็มีทำความสะอาดเลเวล4แล้วก็มีเรื่องของคนติงตองนะครับที่หลายๆคนเรียกคนติงตองกันเพราะว่าคุยกับต้นไม้ได้แล้วก็มีการซ่อมเลเวล3นะครับ ตอนนี้เรามาทำให้ค่าทุกอย่างเต็มก่อนนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการสังเกตว่า วิธีแก้โดยการกดเข้า shop เนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่า หลังจากค่าต่างๆตอนนี้เต็มทุกอย่างนะครับขึ้น Inspire เรียบร้อย ผมก็ทำการกดเข้า shop การกดเข้า shop นี้นะครับ จะทำให้ค่าต่างๆเนี่ยไม่ลดลง โดยปกติแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยพอ Energy หมด ก็จะปล่อยตัวทิ้งไว้หรือว่ากดออกจากเกมไปซึ่งทำให้ค่าต่างๆลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าทำ แบบนี้แล้วรับรองได้ครับค่าต่างๆไม่ลดลงแน่นอน แล้วก็ที่มีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำแบบนี้ไป Energy จะขึ้นหรือเปล่า Energy ยังขึ้นตามปกตินะครับ ตอนนี้ผมจะ ขอทิ้งตัวไว้ในช็อปสักพักหนึ่ง แล้วก็ที่เพื่อนๆหาซื้อ กล้องดูดาวไม่เจอนะครับ ซื้อได้ที่ Living Room นะครับ ราคา 750 เหรียญนะครับ ได้มูลค่าบ้านมา 625 เพิ่มความสุข 3 แต่ว่าซื้อมาแล้วก็ต้องหาวัตถุดิบ มาสร้างต่อ ก็คือมาไม่เป็นชิ้นนะครับ ต้องมาสร้างเพิ่ม สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคอะไรอยากจะแบ่งปันแนะนำ ติชม หรือว่าอยากจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ตอนนี้ผมทิ้งเวลาไปแล้ว 30 วินาที โดยปกติผมคิดว่าค่าต่างๆน่าจะลดแล้วนะครับ ทีนี้ ขออีกสัก 5 วิ 5 4 3 2 มาดูกันครับ ค่าทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีค่าไหนลดลงเลย ไม่ว่าจะเป็นการกดหน้า quest ก็ได้ เหมือนกันคือทำให้ตัวเกมหยุด ไปชั่วขณะหนึ่งครับ การกด craft ก็ทำให้ตัวเกม หยุดไปเหมือนกัน ที่จะไม่หยุดเลยก็คือในส่วนของ Energy ที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็เป็นการแก้ปัญหาในช่วงนี้ที่เราทำได้นะครับ คราวหน้าผมจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากกันอีก ติดตามกันให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ